ไม่เรียอะไรด้วย ไม่เรียอะไร ส่วนใครจะทำบุญไม่ทำบุญก็ไม่ได้สนใจ เพราะชีวิตนี้อยู่ได้ด้วยตัวเอง จากเดินสายต่างต่างประเทศจากประเทศไม่มีเงินบริจาค จากห้าแปดมาไม่เคยมีคนไทยคนไหนมาบริจาคช่วยแม้แต่บาทเดียวหลังจากไฟไหม้วัด ทุกคนอยากจะช่วยแต่เป็นสำนักสงฆ์วัดไม่ถูกต้อง ช่วยเราไม่ได้ ตอนหลังมาก็คือเลิกทำบุญกับวัดอื่นเหมือนกันเพราะวัดเราไม่ถูกต้องมีอะไรเราก็มาทำที่วัดเราสบายใจกว่า สบายใจ แต่วัดอื่น เรียอะไรครั้งแล้วครั้งเล่าคนก็บริจาค แต่วัดยังอยู่สภาพเดิมที่เปลี่ยนแปลงก็คือรถยนต์กับโทรศัพท์ สังคมไทยเขาชอบพระแบบนั้น เท่าที่ดูเขาชอบพระกระล่อนหลอกลวงเช่นไหนเดือนชัยเป็นต้น เขาชอบอย่างนั้น เราตั้งใจจริงมันไม่มีค่าหรอก ก็จะพักประมาณสักเดือนกว่า หรือออกมาก่อนพเนินเทินทึก ก็จะทำต่อ ประมาณเดือนพฤษภาคม เดือนเมษาเนี่ยเดินสายไปเทศที่เขมรก่อน พอมีรายการเข้ามา ส่วนคนที่ก็ชอบของดี วัดศักดิ์สิทธิ์พระศักดิ์สิทธิ์ก็เชิญไปวัดอื่นที่นี่ไม่มี เจ็บปวดพอแล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าใครจะรามานี่คือการ ถ่ายทอดสดทาง YouTube ใน YouTube มันจะอยู่นานมาก ยี่สิบห้า ปี หาคนดียาก คนดีน่ะมี แต่คนดีจริงๆเนี่ยมันหายาก ยิ่งโดยในสังคมพระเนี่ยหาพระดีแทบไม่ได้ ไอ้ที่กล้าวายกันนี่โอ้ยชื่นชมเหลือเกิน ก็ตามสบายของคุณ แล้ววัดนี้เราก็ไม่เคยเชิญชวนว่าใครต้องมาทำบุญไม่เคยเชิญ ไม่เคยเชิญใครแม้แต่ป้ายวัดยังไม่มีเลยไม่เคยมีป้ายที่อะไรกับเขา ก็อยู่ง่ายๆสบายๆ อยู่ได้ก็อยู่ก็แค่นั้น พอดีช่าง เขามาเบิกเงิน จะไปจ่ายเงินค่าช่างเขาก่อนขอจบ ยุติการถ่ายทอดเสียงสดเพียงแค่นี้